เบาๆ ได้เรื่องเลย
แม่
แม่จะเขียนเองแก้มเป็นคนคิด 100 154 ลบ 25 อ่ะ 4 ลบ 5 ได้ไหมคะ ทำยังไง ไปยืมอะไรคะ ไปยืม 5 มา 1 เป็นเท่าไหร่คะ
14
14 อ่ะ ต่อไป 14 ลบ 5 นับดังๆเลย
14แล้วว่า 5แล้ว 6 7 8 9 10 11 12 13 14
เหลือเท่าไหร่คะลูกเหลือ
9
9 แม่ใส่คำตอบให้ 9 เก่งมาก 5 ถูกยืมไป 1 เหลือ
4
4 ลบ 2 เหลือเท่าไหร่คะ
4 ลบ2เหลือ3
4 ลบ 2 เหลือ
เหลือ 2
เหลือ 2 1 มีตัวลบไหมคะ
ไม่
ไม่มีชักมันลงมา
ลง
นี่คือคำตอบเท่าไหร่คะ
129
ถูกต้อง บิงโก อ่ะ โจทย์ข้อต่อไป
โอ้ยแม่จ๋า
จ้ะ154 ลบ 27 ค่ะ อ่ะ 4 ลบ 7 ได้ไหมคะ
ไม่
ไม่ได้ต้องไปยืมใครคะ
5
ยืม 5 มา 1 เป็น
14
14 อ่ะ 5 ถูกยืมเป็น 1 เหลือ
เหลือ4
เอา 14 ลบ 7 เหลือเท่าไหร่คะ ไปเลย
7 แล้ว 8 9 10 11 12 13 14เหลือ7
เหลือ 7 4 ลบ 2 เหลือเท่าไหร่คะ
4ลบ2เหลือ2
เหลือ 2 ค่ะ 1 มีตัวลบไหมคะ
ไม่
ชักมันลง
ลงมา
คำตอบคือ
127
บิงโก้ เก่งมาก ต่อไป 154 ลบ
โอ้เกือบละ
49 4 ลบ 9 ได้ไหมคะ
เอกมันต้องเลี้ยวอ่ะ
ไม่ได้
ต้องไปยืมอะไรคะ
ไปยืม5
ไปยืม 5 มา 1 เป็น
เหลือ14
14 5 ถูกยืมไป 1 เหลือ
เหลือ4
4 14 ลบ 9 ไปเลย ต่อจาก 9
9แล้ว 10 11 12 13 14เหลือ5
เหลือ 5 ค่ะ 4 ลบ 4 เหลือ
4ลบ4เหลือ0
0 ค่ะ 1 มีตัวลบไหมคะ
ไม่ชักมาลงมา
เหลือ
เหลือ150
5 105 ค่ะลูก บิงโก
ไม่ถูกอ่ะ
โจทย์ข้อต่อไปนะคะ โจทย์ข้อต่อไป 242 ลบ
242 ลบ
12 คราวนี้ 2 ลบ 2 เหลือเท่าไหร่
2ลบ2เหลือ0
0 ค่ะ 4 ลบ 1 เหลือเท่าไหร่
4ลบ1มี4ลบเอา1เหลือ3
เหลือ 3 ค่ะ 2 มีตัวลบไหมคะ
ไม่มีชักมาลงมา
ชักมันลงมา คำตอบคือ
230
บิงโก้ เก่งมาก ต่อไป 242 ลบ 15 2 ลบ 5 ได้ไหมคะลูก ไม่ได้ต้องไปยืมอะไรคะ
ไม่ได้ ไปยืม4
มา1เป็นเท่าไหร่
เป็น10 12
12ลบ5นับต่อจาก5ไปเลย
15แล้ว6 7 8 9 10 11 12เหลือ7
เหลือ7ค่ะคำตอบ4ถูกยืมไป1เหลือ
เหลือ2เหลือ 3
3 3ลบ1
3ลบ1เหลือ 2
เหลือ 2ค่ะ2มีตัวลบไหมคะ
ไม่มีชัก
ดึงมันลงมาคำตอบคือ 200บิงโก้เก่งมาก
227
ต่อไปโจทย์ข้อต่อไป2 4 2ลบ26 2ลบ6ได้ไหมคะลูก
ไม่ได้
ไปยืมอะไรคะ
ไปยืม4
ไปยืม4มา1เป็น
เป็น12
12 4ถูกยืมไป1เหลือ
เหลือ3
ค่ะเอา12ลบ6นับต่อจาก 6 เลย
6 แล้ว 7 8 9 10 11 12 13
10
14
12ลบ 6
12 12ลบ6
เหลือเท่าไหร่คะนับใหม่
เหลือ 7
12ลบ6
6แล้ว7 8 9 10 11 12
เหลือ6ค่ะเหลือ6
เหลือ6
3ลบ2เหลือ
3ลบ2เหลือ1
1 2มีตัวลบไหม
ชักมันลงมา
คำตอบคือ
216
บิงโก้เก่งมาก ต่อไป242ลบ38 2ลบ8ได้ไหมคะ
ไม่ได้
ไปยืม
ไปยืม4
4มา1เป็น
เป็น12
12 4ถูกยืมไป1เหลือ
เหลือ3
เหลือ3 12ลบ8นับต่อจาก8ไปเลย
8 แล้ว9 10 11 12เหลือ 4
เหลือเท่าไหร่คะเหลือ4เขียนคำตอบ3ลบ3เหลือ
3ลบ3เหลือ0
2ไม่มีตัวลบ
ชักมันลงมา
คำตอบคือ204
204
บิงโก้เก่งมากหันไปหาพี่ข้าวเป็นยังไงคะถามซิวิธีการ
เป็นยังไงมั่งคะวิธีการ
ลบเลข
ลบเลข
วันนี้สนุกมาก
วันนี้สนุกมากๆเลยค่ะ บ๊ายบาย